อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอากราบประธานสงฆ์ครับ กราบ กราบหลวงปู่อินครับ กราบ ห้วยทั้งหลังก็เช่าเช่าเถอะเนาะบ่ฟังบ่เนาะ เอาขึ้นบัตรนะครับเด้อบัตรจะเอาไปน้ำพร้อมเด้อบ่ได้ประโยชน์เด้อ เอาบัตรมาขึ้นบัตรมาขึ้น เอาเนมนต์จะแยกกันหลายเด้อ เอาแยกกันหลาย
เขาเจ้าลืม ตอนสันเพศอาจารย์
โอ้ครับครับครับ เอาค่อยๆไปแยกอะไรเด้อ ญาติโยมเขาเจ้ามีปานะถวาย เอาพละถุงพละถุงอย่าเอาหลาย แบ่งกันผู้บ้านอยู่น้ำ อย่าไปหลายอันเด้อ
มีงานศพอยู่วัดสงเคราะห์คนชราเด้อ พระเจ้าพระสงฆ์สะดวกกมล สงเคราะห์คนชราจังหวัดมหาสารคาม
จากกันอยู่แล้วว่าเป็นหยังแต่บ่เป็นทางไปผู้ใดรู้จักนำ ครับ
งานคารวะครูบาอาจารย์วันที่ 26 วัดป่าชัยวานเที่ยง วัดหลวงปู่บุญมา